ป๊าดพี่น้อง ลมฝ่าลมฝนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสู้คู่สุคนกับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับสาวสุดาพากินพาเลาะนะคะมื้อนี้สาวสุดาสิเอารายงานสภาพอากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ฝนสิตกพี่น้องลมฟ้าลมฝนแห้งแห้ง ลมพัดแห้งหลายจนต้นไม้แอ่นเบิดพี่น้องพุ่นน่ะ
ไปแล้วข่อยบ่ไหว
ต้นไม้แอ่นเบิดเลย
บ่ไหวไป
ต้นไม้นอนแอ่นเบิดเลยลมแห้งหลายพี่น้อง
มามามา
มากับใครอยู่พัดลมพัดลมฮ้อนไปเบิด
โอ้เมื่อกี้นี่แม่เป็นไอไปเลยแม่พี่น้อง
หลายๆ
เป็นโซนร้อนไปนะเขาเอิ้นพายุโซนแบบขี้ฝุ่นปลิวแบบ
ไปก่อนไปก่อนลมแหงลมแหงพูนพายุอยู่พุ่นอยู่พี่มีแต่แดดเบิ่งแน่ผู้
เมืองพี่น้องทางอันสาวสุดาอยู่ผัดแดดเปรี้ยงๆทางพูนผัดอุ้ยจักฝนตกฟ้าห้องพี่น้องเอ้ย
ผู้เหลื่อมมากๆอยู่ โอ้มาแล้ว คือคือจะหาง
ทางอันบ้านสาวสุดาผัดถือแต่หาง มังม่วงกะล่นมีแต่ล่มพี่น้อง โอ้มังม่วงล่นนะแม่พี่น้องจ๋า โอ้เสียดายเด้มังม่วงล่น ลมแห้งหลาย โอ้จนแตกพุ่นนะพี่น้อง โอ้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  ว้ายอีหยังตกใส่ โอ้ย พี่หล่นอีกแล้วพี่น้อง มังม่วงหล่น อื้อ พี่มังม่วงหล่นหลายพี่น้อง สาวสุดาสิเก็บไว้เมื่อกิน ฝนมาแล้ว เก็บเมื่อกินก่อน ค่อยเก็บเมื่อกินก่อน
โอ้ยนั่นว่า
เออนี่เก็บมาให้อยู่
โอ้ยพอดีเลยนะน้อยเลยนะ
เห็นพี่น้องมะม่วงหลายแฮะ
นี่นี่ปลาแดงนี่ น้อยนี่แซ่บเลยเนี่ย